ฟังความติดครับ นี่เฮ็ดแคสซี่นะ ฟังรอบเด้อมาเร็วกว่าครับ เอาเรื่อง ปกติขันว่างข้างหน้ามันที่บ่ได้ปานนี้นะครับ ต้องว่างว่างก่อนขึ้นถังครับ แรงส่งยังสิหลายครับ โดนโดนเทียกับอัพคลิป เป็นแนวทางครับ เป็นแนวทางผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งครับ ครับผม อันนี้ลูกค้ากับมาดามแคสซี่เลยครับเพิ่นสั่งสั่งเฮ็ดต่อเลย แรงครับแรงแรง อย่าได้เทอร์โบอีกมันดีครับ ระบบน้ำมันแล้วแล้วครับ ขอบคุณครับ